สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สำหรับวันนี้ก็เราจะมาตรวจน้องชิวาว่าที่มีอายุค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณ 10 ปีสำหรับ ชิวาว่าตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมีย อาการที่มาหาคุณหมอก็คือตอนแรกเป็นเรื่องของอาการหลอดลม อักเสบหรือว่าหายใจคืดคาดคืดคาด ตัวนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจก่อนว่าเป็นอะไร และปัญหาที่2ก็คือเรื่องของมีสารคัดหลั่งออกมาจากบริเวณอวัยวะเพศของเขา สำหรับ ชิวาว่าตัวนี้น้ำหนักอยู่ ในช่วงประมาณ 2-3 กิโลก็ถือว่าเป็นพันธุ์เล็ก สำหรับตัวนี้ก็มา อาบน้ำที่อันยองบ่อยๆ แล้วก็ได้เห็นอาการของเขาต่อเนื่อง ปัญหาสุขภาพทั่วไปที่เห็นก็คือก่อนหน้านั้นประมาณ 3 เดือน มีอาการ มีน้ำออกมาก็คือเป็นน้ำ คล้ายๆเลือดออกมาจากอวัยวะเพศนั่นเอง ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มเพาะบ่มอาการที่เป็น มดลูกขยายตัวสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการตรวจละเอียดโดยการตรวจ ของอันยองก็คือคุณหมอปาล์มเป็นคนตรวจ เดี๋ยวเราจะ ให้หมอเขา เล่าอาการที่น้องเจอปัญหามีอะไรบ้างและจะรักษาอย่างไรสำหรับตัวนี้เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับ อาการป่วยที่น้องเป็นอยู่นะคะ เจ้าของก็ แจ้งว่ามีปัญหาเรื่องของการมีหนองออกจากอวัยวะเพศค่ะ ซึ่งลักษณะการที่มีอาการ หนองไหลออกจากอวัยวะเพศจะแยกได้2อย่างนะคะ 1ก็คือโรคของมดลูกอักเสบ 2ก็คือทางเดินปัสสาวะอักเสบนะคะ โดยเราจะแยก2อย่างนี้ออกจากกันด้วยการตรวจร่างกาย ตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ วันนี้ก็มาตรวจร่างกายก่อนว่ามีไข้อะไรร่วมด้วยไหมคะ ก็สรุปว่าไม่มีไข้นะคะ แต่ว่าดูร่างกายเพลียๆแล้วก็ดูซึมค่ะ แต่ว่าเจ้าของแจ้งว่าน้องยังกินข้าวได้ปกติ นะคะ ก็วันนี้พามาตรวจร่างกายอย่างละเอียด ตรวจเลือดนะคะ แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์เพื่อเช็คแยกกันค่ะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าเป็นมดลูกอักเสบกันแน่นะคะ ก็จะสามารถทราบได้ทันทีหลังตรวจเลย โดยวิธีการที่เราจะอัลตราซาวด์เนี่ย เราก็จะ แค่ให้น้องนอนหงายโกนขนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะทำการเตรียมอุปกรณ์ตรวจเลือดก่อน เพื่อที่ว่าดูว่าตับไตของน้องเนี่ยผิดปกติไปมากน้อยแค่ไหน รวมทั้งหากจำเป็นจะต้องผ่าตัดจะได้ใช้ผลเลือดนี้ในการประกอบการผ่าตัดได้ด้วยนะคะ ตัวผลเลือดก็จะบ่งบอกของเรื่องของการติดเชื้อนะคะ โดยเราจะดูจากค่าเม็ดเลือดขาวว่าขึ้นสูงกว่าปกติไหม ดูว่ามีโลหิตจางหรือเปล่า เกล็ดเลือดดีพร้อมที่จะผ่าตัดไหม ถ้าเกิดว่าเป็นมดลูกอักเสบค่ะ แล้วก็ดูว่าสารพิษในร่างกายตัวที่เป็นหนองเนี้ยทำให้ค่าไตขึ้นหรือยังนะคะ หากมีพวกนี้ร่วมด้วยนะคะ ผิดปกติในเลือดเยอะก็อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่า position ของการเจาะเลือดสำหรับน้องหมาที่อาจจะไม่ชอบนอนตะแคง หรือไม่ชอบจับบังคับ หรือเป็นกลุ่มหลอดลมตีบง่ายหายใจลำบากนะคะ แล้วก็จะเป็นท่าคว่ำแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ดุมากก็สามารถใช้ท่านี้ในการเจาะเก็บตัวอย่างเลือดได้
ก็สำหรับคนนี้ เนื่องจากเส้นเลือดอาจจะตีบไป อาการที่เส้นเลือดตีบก็อาจจะเกิดจากน้องตัวเล็กเอง 2 เส้นเลือดที่ผ่านการใช้งานมาโดยอาจจะมีภาวะการเจ็บป่วย ก็ไปเปิดเส้นให้น้ำเกลือบ่อยๆ เส้นก็อาจจะตีบตันไป ก็เลยทำให้การพองตัวของเส้นเลือดไม่ชัดเจน ก็ใช้เวลาในการหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการที่จะดูดเลือดออกมา หรืออีกอย่างหนึ่งก็เกิดจากภาวะการเจ็บป่วยณปัจจุบันนี้ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำหรือว่าการขาดน้ำในร่างกายนั่นเอง ก็ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะปั๊มโชกเลือดออกมา เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องเก็บให้ได้ เพราะว่าเวลาที่สัตว์แสดงอาการไม่ชัดเจน สัตว์ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าเจ็บปวดตรงไหนมีอาการเป็นยังไง สิ่งที่ใช้ประกอบการรักษาได้ดีก็คือน้ำเลือดนี่แหละ ส่งไปตรวจคัดกรองถ้าค่าไหนผิดปกติหมอเขาก็จะแปลผลอีกที อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเก็บเลือด สำหรับตัวนี้ เราคาดการณ์ว่าอาจจะดื่มน้ำกินอาหารไม่เพียงพอทำให้เกิดการขาดน้ำมีภาวะของเรื่องของการน้ำเลือดมีน้อย ก็เลยทำให้การเก็บเลือดค่อนข้างยาก แต่ถึงอย่างไรเราก็พยายามเก็บให้ได้ตามเกณฑ์เพื่อที่จะพยายามรักษาเขาให้กลับมาเป็นปกติ และก็ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด จากผลที่โชว์โดยการชุดตรวจง่ายๆ ก็ ผลนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างคะกับสภาวะของน้อง
ก็สำหรับค่าที่ได้นะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่า เกณฑ์ปกติค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า 80 แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้กินข้าวนะคะ แต่ถ้าสูงกว่า 150 ถึง 200 ขึ้นไปก็แปลว่าเป็นเบาหวานได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือเจ้าของบอกว่าน้องยังกินข้าวปกติ เราก็ยังคง question mark เป็นคำถามในใจตอนนี้อยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร เจ้าของว่ากินก็คงกินนะคะ แต่ว่าก่อนมาอาจจะยังไม่กิน ค่าก็เลยต่ำก็เป็นได้ อันนี้เราก็มาเข้าสู่กระบวนการตรวจแยกแยะค่ะว่า เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่ามดลูกอักเสบกันแน่นะคะ ก็จะใช้เครื่องอัลตราซาวด์เย็นๆนะคะ วางที่บริเวณท้องแล้วก็อ่านผลที่หน้าจอนะคะ ซึ่งก็จะ อ่านค่ากลุ่มในเรื่องของ การดู ความขาวดำของภาพค่ะ จากเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็บอกได้ว่าน้องมีภาวะมดลูกอักเสบอย่างแน่นอนนะคะ มดลูกขยายใหญ่ประมาณ 1 เซนติเมตร ซึ่งปกติเล็กกว่า 5 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีของเหลวสะสมอยู่ภายใน ก็แปลว่าเหมือนคนเรามีก้อนหนองถุงหนองอะไรสักอย่างอยู่ในท้องนะคะ ก็อาจจะติดเชื้อมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่แสดงอาการหรือว่าก่อการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นภาวะที่ มีความเสี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็มีภาวะที่เขาเรียกว่าเซปซิสหรือติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ผ่าตัดก็เสี่ยงต่อข้อแทรกซ้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันตก ค่าไตขึ้น รวมทั้งอาจจะช็อกหลังจากผ่าได้ หรือถ้าไม่ผ่าก็มีโอกาสแย่จากการติดเชื้ออยู่ก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง โดยคนนี้เราตัดสินใจให้ประคองอาการด้วยยาคุมการติดเชื้อก่อน แล้วถ้าเกิดว่าอาการน้องดีทุกอย่าง 1 อาทิตย์ผ่านไปค่อยมาผ่าตัด คิดว่าจะปลอดภัยต่อร่างกายที่สุด แต่ว่าระหว่างนี้ก็อาจมีความเสี่ยงที่น้องจะวูบไปได้นะคะ เนื่องจากร่างกายยังมีการติดเชื้ออยู่นะคะ เกิดการอักเสบอยู่ข้างในนะคะ ก็อาจจะยังไม่สามารถวางใจในโรคที่น้องเป็นได้ค่ะ
ก็สำหรับ การตรวจเราก็พอสรุปได้ แล้วว่าเป็นอะไร สำหรับตัวนี้ อาจจะเป็นมานานแล้ว โดยกระบวนการ ที่เริ่มเป็นในสุนัขเพศเมีย แมวเพศเมีย สามารถที่จะมีโอกาสสูงในการเป็นมดลูกอักเสบ เนื่องจาก โรคนี้ถูกกระตุ้นด้วยการ เป็นสัตว์ตกไข่ฮอร์โมนต่างๆหลายรอบปีต่อหลายครั้ง ถ้าหากว่า แต่ละครั้งที่เป็นสัตว์เขาไม่มีภาวะร่างกายอ่อนแอ หรือว่ามีการติดโรคทำให้มดลูกเป็นหนอง อาการนี้ก็จะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่า บางทีสัตว์ที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นร่างกายอ่อนแอ โอกาสที่ฮอร์โมนจะกระตุ้นทำให้เขาเป็นมดลูกอักเสบก็มีได้สูง ฉะนั้นหมอเขาจะแนะนำในการทำหมันถ้าหากว่า สัตว์เราไม่ต้องการให้มีลูกหรือว่าผสมพันธุ์ เขาก็จะแนะนำให้ทำในช่วงที่อายุยังเด็กของสัตว์สำหรับสัตว์ตัวเล็กก็จะอยู่ ได้ถึง 6 ปีก็ยังพอไหว แต่ว่าส่วนมากถ้าตัดสินใจจะไม่มีลูกก็แนะนำทำตั้งแต่1 ปีหรือว่าวัคซีนครบ 8 เดือนก็สามารถที่จะเริ่มทำหมันได้แล้ว ก็จะลดโอกาสการเป็นโรคต่างๆที่เป็นอันตรายถึงชีวิต สำหรับตัวนี้คุณหมอก็ได้ทำการเพิ่มน้ำให้โดยการให้น้ำเกลือสับคิว แล้วก็ให้ยาที่เป็นยาลดอักเสบลดไข้ แล้วก็คุมการติดเชื้อเพื่อประคับประคองรอวันที่น้องฟื้นตัว แล้วก็มีสภาพร่างกายที่แข็งแรง ดูผลเลือดที่ส่งไปตรวจทางห้องแลบประกอบการ รักษาเพื่อที่จะ นำผลเลือดมาแปลผลว่าเป็นโรคอะไร ควรจะ ทำการผ่าตัด ได้ในเวลาไหน ต้องให้ร่างกายฟื้นตัวให้แข็งแรงก่อนหรือไม่ หรือว่าจำเป็นต้องผ่าตัดทันทีเลย สำหรับตัวนี้ก็เจ้าของ รับกลับบ้านไปดูแลต่อที่บ้าน แล้วก็รักษาแบบประคับประคองอาการ แล้วก็ควบคุมการติดเชื้อไป เพื่อให้รอร่างกายน้องแข็งแรง แล้วก็มาทำการทำหมัน แบบมดลูกอักเสบแบบเปิด เนื่องจาก น้องไหลออกมาตรงอวัยวะเพศ ก็เลยทำให้แยกออกได้ว่าเป็นมดลูกอักเสบ ชนิดเปิดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยอง ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจนำสัตว์เลี้ยงมาให้เราดูแลรักษา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามาชมมาแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปนะคะ สวัสดีค่ะ